ตัวนี้ค่ะนิสิตเซรั่มตัวนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มที่ทำจากเกลือหิมาลายันนะคะและของเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์คนที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้แม่ก็ซื้อของเขามาใช้มาลองใช้ดูนะคะแม่ใช้ง่ายๆนะคะแค่วันละ2 ครั้งก็คือตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเดี๋ยวใช้ให้ดูนะคะ นี่เนื้อครีมเขาเป็นข้นๆสีขาวแบบนี้นะคะเราก็สามารถแตะตามจุดต่างๆอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ทาทั่วใบหน้า อันนี้คือหน้าสดนะคะเนี่ยใช้ไปประมาณหมดขวดแรกนะคะก็ไปทีแรกก็ไม่รู้ไม่ได้สังเกตตัวเองก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนก็ทักเลยว่าทำอะไรมาทำไมเดี๋ยวนี้หน้าดูดีแบบนี้คือหน้าตึงขึ้นมากๆคุณดูสิคะนี่ผิวของคนอายุ57นะคะมันดูดีแบบนี้แม่ก็เลยแนะนำให้เพื่อนว่านี่ฉันใช้ตัวนี้นะนี่นิสิตเซรั่มเขาก็ไปซื้อมาใช้ตามกันหมดเลยนะคะแม่ก็เลยอุ๊ยของดีแบบนี้แม่ต้องมาบอกต่อให้น้องๆหรือใครที่มีปัญหากำลังมองหาตัวช่วยดีๆคือตัวนี้ดีจริงๆนิสิตเซรั่มหาซื้อตัวนี้มาใช้กันดูค่ะ